เป็นยังไง
ฮะ ว้าย
โดนปลาไหลพะนะ
อ่อมปลาไหลจ้ะ
ได้ปลาไหลมาใส่อายุซื้อมาติ
อ๋อพี่ยูเราอยากกินแล้วเลยซื้อมาเฮ้เฮ็ดสู้กินแน่ว่าซั่นเด้
เอาล้างเกลือคั่นเกลือก่อนพี่น้องเดี๋ยวคั่นตะไคร้คั่นนั้นดีๆเดี๋ยว
ปลาไหลพอดี แม่นนะ
สีสุเบิงสีอ้อมใส่ผักใส่ผักหยังนี่แหละผักอีเลือดผักไทยขมๆเนี่ยเอาล้างออกดีๆครับพี่น้องไปเดี๋ยวจะเบิ่งกัน
หาซื้อผักใส่
เด้อ มาบาดนี้พี่น้อง อ้อมอ้อมอ้อม ครับ ตั้งไฟก่อนครับ ข้างหม้อให้มันอะไรก่อนพี่น้อง
ใส่ปลาไปนี่
บ่ทันใส่ครับเบิ่งครับอ้อมน้ำปลาร้ามา น้ำปลาร้ารสดีชูรสมามึงพี่น้อง ใส่ผักใส่พร้อมเลยพี่น้อง สุดยอดปุ๊บพอมันสิเข้มหลาย ครับพอ ชูรสเลยบ่ชูรสเลยบ่ชูรสนะ เดี๋ยวครับ น้ำล้างครกเทลงเลย ฟังเบิ่งพี่น้องฟังเบิ่งเสียง ได้ปลาไหลบ้างได้ก่อน
พี่ยูเอามาให้เฮ็ดมาจ้ะ
เอารอน้ำเดือดก่อน รอน้ำเดือด หม้อมาปิด ฝาปิดหม้อ
บอกว่า
ใส่มะเขือแล้วพี่น้องบัดนี้ ผักใส่ใส่ที่หลังครับผมผักหลายขนาด ใบมะกรูดจะใส่ได้บ่อีตัวใส่ได้
เอาบ่ใส่ติ
บ่
ใส่ไปตัว
ทางไหนใส่ผักอีตูเดี๋ยวนี้
จ้ะ
โอ้ย เห็นไหมอัน เอาหาของมาก่อน ผักบักหลายผลบันพี่น้อง ออมปลาไหล เอามาอีกอะไรตัวใส่เบ็ดแล้วนะ คนดูเลยเถอะ เอา
โอ้มันถูกมาก
มาพี่น้องมาเลย <coughs> ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหน่อยนึง โอ้ยผักนี่สุดยอดเลยครับ ผักพริกหน่วย เอาผักอีเลือดใส่ ผักใส่ผักอีเลือด แซ่บพี่น้องมาเลย มาปิดหม้อ <coughs> เอาบัดนี้ เราซิมแบบไหนเลยบัด อ่อมปลาไหล อยู่ออกมาให้ แม่ค้าเนื้อเอามาให้นั่นน้องสาว มาให้
เห็นว่าอยากกิน
ออมเพิ่นอยากกินอ่อมปลาไหลแน่ว่าซั่น ออมจะกินแต่ว่าดีที่ได้เป็นหยังก็กินกันได้
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ คุณอ่ะข้าวเหนียว
อืม
ตอนเที่ยงเลยนี่พี่น้อง
หนึ่งไหม
<laughs> บวชไหมไม่บวชไม่กินบวชเอาไว้นี่บ่เห็นบ่ จกเอาเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอาไว้ทั้งใจไปยังล่ะทุกเขาเนาะ ต้องออกไอฮ้อนเด้อพี่น้องนี่มันสวยนี่เนี่ย ครับ
ขมพอดี
ออมใส่ผักไส้พี่น้อง อันนี้แกงขี้เหล็ก แกงเส้นหนัง ขี้เหล็กเอามาแต่บึงกาฬ ขี้เหล็กตะเภา ตัวนี้แซ่บๆใช่ไหม
ไม่ได้กินโดนเนาะ ปลาไหลไม่ได้กินโดน ปลาไหลมันบาน
แซ่บ ใส่พริกแดงด้วยพี่น้อง ใส่พริกแห้ง พริกอ่อนใส่น้ำ
มันดีเนาะ
ปลาไหลใส่บังลั่น เขาจะใส่บังเนาะมันบ่ ใส่บังไหมพี่น้องเขาจะไปหาใส่บังมาขายไหม แกงขี้เหล็กก็แซ่บ
หนังเปื่อยไป
รีบมึงหนังก่อน
ต้มน้ำว่าด่วน
แป๊บนึงละ ว่าปลาไหลมันแซ่บเลย ไม่ได้กินโดนพี่น้อง
มันดี
ไม่ได้กินโดน ขอไม่ มันเขาบึงการ
มันยาวหลาย
มันเนาะ
หลายยามนี้มันพร้อมแล้ว มันเป็นยามมัน
เขาไม่ป่ามัน แกงขี้เหล็กกระแซ่บ คุณน่ะเส้นหนัง เส้นหนังงัว พูดเอา
ยังอยู่ ไม่
ใส่ผักใส่บักเขือเนี่ย ผักอีเลือดเนี่ย สุดยอด บอกได้คำเดียว ครับ แซ่บบ่
ดูได้เนี่ย ดูใส่
ดูทางวุฒินี่ละ นี่คือบึงการนั่นใช่
ขี้เดาบ่เนี่ย
แซ่บพี่น้อง สูตรบึงการที่เราละ ยกให้เขาซะ แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บอีหลี เนื้อปลามันก็แซ่บ หอม มันเนาะ
มันเบิ่งให้เขา
ละ บ่หลาย
คุณนะพี่น้อง <coughs> ผักใส่
กินเบิดจานเนาะ
ของปลามันสิแซ่บแล้วเนาะ
ของบ้านบ้าน
ฝากกดติดตามไปเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน คอยเฮ็ดคลิปไปให้พี่ให้น้องมึงนี่ล่ะบ่ค่อยได้ลงคลิปดอกพี่น้องผมนะ โดนๆจัง
บ่ได้คือเก่า เอาเข้าไปใส่คุณนะ
อุ้ยเอา
ละ
ครับพี่ขอครับ ผมมาลำเด้อ บ่กินฮอดข้าวแลงบัดนี้อิ่ม อีหลีจ้ะ อิ่มคัก เบิด แข็งๆ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก เอา ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปบ่พลาดคลิปใหม่ๆของ ทางวุฒิ ผลิตเที่ยวแบบสบายสองไปแล้วครับผมสวัสดีครับ